ครับผมตอนนี้เรายืนอยู่ที่โครงการจักรพรรดิ HOME เฟสสี่นะครับก็อยู่ฝั่งตรงข้ามประตูทางเข้าเรือนจำกาฬสินธุ์นะครับเข้ามาแค่ ห้าร้อย เมตรก็จะเจอโครงการของเรานะครับวันนี้ก็ดีใจกับท่านเจ้าของบ้านแปลงเพชรด้วยนะครับวันนี้ก็อนุมัติมาเรียบร้อยแล้วก็รอท่านเจ้าของบ้านว่างก็จะทำการนัดโอนกันนะครับในส่วนของแปลงเพชรนะครับก็อีกไม่นานนะครับเราก็จะทำการปรับปรุงต่อเติมในส่วนที่ท่านเจ้าของบ้านออเดอร์มาท่านเจ้าของบ้านก็จะมีการเพิ่มต้นไม้มีเพิ่มสนามหญ้าแล้วมีเพิ่มห้องครัวนะครับเราก็จะทำการรันต่อให้ท่านเจ้าของบ้านได้เข้ามาอยู่พร้อมกันกับในส่วนที่ทำการต่อเติมนะครับในส่วนฝั่งนี้นะครับก็อยู่ในการทำการปาดท่อร้อยสายไฟนะครับก็เป็นแปลงบุษราคำเป็นแปลงไทยใหญ่ของเรานะครับหกสิบห้าตารางวาเป็นขนาดสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับวันนี้ทีมงานช่างก็เข้ามาเข้ามาทำการปาดบล็อกปาดฝังท่อร้อยสายไฟนะครับเตรียมที่จะร้อยสายไฟนะครับตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นจุดในส่วนของอมีปลั๊กมีเต้ารับทีวีนะครับตัวนี้ สายส่งสัญญาณทีวีตัวนี้ก็มีปลั๊กมี ทุกจุดนะครับก็ต้องมีท่อนะครับเตรียมที่จะร้อยสายไฟนะครับช่างก็เข้ามาปาด เตรียมที่จะเดินสายต่อเลยอันนี้คือเราปาดไว้รอช่างฉาบนะครับถ้าไม่เดินถ้าไม่ฝังท่อก็ไม่สามารถฉาบได้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปชมในส่วนของแปลงโกเมนแล้วก็มรกตต่อเลยนะครับ